เฮ้ยสกาย มีทริปให้ออก และพัสดุให้ฉันเอาไปส่งบ้างไหม
แหมฉันจะพลาดเหรอ ลองดูที่รันเวย์นั่นสิ
ว้าว กล่องเบอร์เริ่มเลยอ่ะ
ฉันคิดว่านายต้องมีคนช่วย ดังนั้นทอดจะไปกับนายด้วย เด็กผู้ชายที่ชื่อจูนส์สั่งเอาไว้ เขาอยู่ในเบลเยียม ประเทศที่มีคลองสวยงามมากมาย มีตึกรามเก่าแก่และจัตุรัสเมืองเก่า แถมยังโด่งดังเรื่องช็อกโกแลต มันฝรั่งทอดและวาฟเฟิล
ฟังดูเป็นที่ที่มีแต่ของอร่อย อดใจรอไม่ไหวแล้ว
งั้นก่อนอื่นต้องรู้ว่าที่เบลเยียม ผู้คนพูดกันหลายภาษา ในเมืองที่จูนส์อาศัยอยู่ พวกเขาพูดภาษาเฟลมิช
โอ้ ผมควรลงไปบนรันเวย์ได้แล้วล่ะ Superwings คนเดียวยกกล่องนั้นไม่ไหวหรอกนะ มันใหญ่เกินไป
ในภาษาเฟลมิช นายต้องพูดว่ากรูด
งั้นเรามีงานกรูดต้องทำแล้วล่ะ
โอเค เข้าประจำที่ได้เลยเจ็ต
เฮ้ยเจ็ตจับปลายเชือกอีกเส้นนะ ได้เวลาขึ้นบิน
ได้เวลาขึ้นบิน
เรากำลังมุ่งหน้าสู่เบลเยียม
เรากำลังมุ่งหน้าสู่เบลเยียม โอ้เบลเยียมช่างมีเสน่ห์จริงๆ
แถมกลิ่นหอมมากด้วยอ่ะ
ฉันเข้าใจได้ว่าทำไม ดูเหมือนเรากำลังเอาพัสดุกล่องนี้ไปส่ง
ที่ร้านวัฟเฟิล
ยิปปี้
ยิปปี้
ไม่อยากเชื่อเลยว่าร้านวาฟเฟิลของคุณยายจะครบรอบ ห้าสิบ ปีในวันนี้
ยายอายุเท่าหลานตอนที่พ่อแม่ยายเปิดร้านนี้
เราจะต้องทำอะไรเป็นพิเศษเพื่อฉลองวันครบรอบนะฮะ
พัสดุมาส่งแล้วครับ
พัสดุมาส่งแล้วครับ
ดูบนนั้นสิฮะคุณยาย
อืม
มันมาถึงแล้ว สิ่งที่เราต้องมีเพื่อทำให้วันนี้เป็นวันที่ลืมไม่ลง
ฉันคือเจ็ตตรงเวลาทุกๆครั้ง
ส่วนฉันคือทอดคอยอยู่เคียงข้างเขาเป็นบางครั้งบางคราวอ่ะ
ขอต้อนรับสู่เบลเยียม นี่คุณยายของฉันเอง
หวัดดีครับ ฉันเอาของมาให้นาย
มาเปิดกล่องด้วยกันเถอะฮะคุณยาย ดีไหมฮะฮึบ
มันกรูด
แปลว่าใหญ่
นี่คือเครื่องอบวาฟเฟิลที่ใหญ่ที่สุดในโลก
โอ้ นั่นสินะเรื่องเซอร์ไพรส์
ใช่ฮะ เพื่อที่จะฉลองวันครบรอบ ห้าสิบ ปีของร้านวาฟเฟิลอันเลื่องลือของคุณยาย
แถมเรายังมีจานที่เหมาะสำหรับโอกาสนี้ด้วยนะ
เจ็ตและทอดนี่คือเฟลิกซ์ เขาเป็นคนทำช็อกโกแลต ส่วนลอเขาเป็นเชฟขนม
ยินดีที่ได้รู้จัก
เห็นไหมฮะคุณยาย คนทั่วเมืองต่างมาร่วมงานที่นี่ทั้งนั้น
เราต้องผสมแป้งกันเยอะเลยอะ
ครัวร้านฉันเล็กเกินไป
งั้นเราจะไปผสมแป้งกันที่ไหนดีอะ
หอตั้งถังน้ำที่เมืองเก่าเหมาะกับงานนี้ที่สุด
แป้งจำนวนสามรถเข็น น้ำตาลสี่กระสอบ
แต่มันต้องใช้เวลานานมากแน่ๆในการผสมแป้ง
แป๊บเดียวก็ทำเสร็จถ้าเราใช้เครื่องตีแป้งอะนะ เอาละพลังหมุนพิเศษของฉัน
ตีแป้งตีให้เร็วขึ้นอีก
เหลือส่วนผสมแค่อีกไม่กี่อย่าง
ฉันเอายีสต์มาแล้ว
นั่นจะทำให้แป้งฟูขึ้น วาฟเฟิลจะได้นุ่มมากขึ้น
โอ้ไม่ แล้วสตรอเบอรี่ล่ะ ทุกคนคาดหวังให้มีสตรอเบอรี่บนวาฟเฟิลสูตรพิเศษของยาย
ที่ไร่เวอร์มูเลน พวกเขามีสตรอเบอรี่ที่ลูกใหญ่ที่สุดและอร่อยที่สุด
งั้นยายจะไปเอามาระหว่างที่พวกหลานตีแป้งให้เสร็จนะ มีวาฟเฟิลเป็นของว่างนะจ๊ะถ้าหากว่าใครหิว
ต่อไปอะไรอ่ะ
ใส่ยีสต์หนึ่งกระป๋องเล็ก
เออเออ
ฮะ
ฉันเทใส่ไปทั้งกระสอบซะแล้ว
อ๋อ
โอ้โห
โอ้โอ้ โอ้แป้งฟูขึ้นน่ะฟูขึ้นเรื่อยๆเลย
เฮ้ย ฮะโอ้ไม่
โอ้
ระวัง
ระวัง
ว้า
โอ้ย
ว
โอ้โอ้
เจ็ตดูเหมือนนายจะทำผิดพลาดครั้งใหญ่เลยอะ
ฮะ เออจูสรอเราอยู่บนนี้ก่อนนะมาเร็วเข้าทอด อานี่จูสขึ้นมาบนจานเร็วเข้า
เดี๋ยวฉันทำเสื้อชูชีพให้เองปลอดภัยไว้ก่อนของว่างไว้ทีหลัง
อันที่จริงก็สนุกดีนะ แต่แน่นอนว่าเรากำลังทำภารกิจสำคัญอยู่
ช่วยด้วย อีกไม่นานมันขึ้นมาถึงเท้าฉันแน่
เร็วเข้าขึ้นมา
ฮึบ ล้ออยู่ไหนฉันทำล้อหาย
ช่วยด้วย ฉันลื่น
ตรงนี้
ฉันเว้นที่ไว้ให้เธอแล้วนะ
ไม่เคยเห็นสตรอเบอรี่ที่สวยกว่านี้เลย อ๋อ
ระวังฮะคุณยาย
เจ็ตสปีด นั่งบนช้อนเลยครับเดี๋ยวผมช่วยคุณยายเอง
เกิดอะไรขึ้น
เราใช้ยีสต์เยอะเกินไปนะครับ
ฉันมีชื่อเสียงเรื่องบ้าทำกับของกินแต่ไม่เคยทำน้ำท่วมเลย
ช่วยด้วยช่วยเราที
ช่วยด้วย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เราเอาคนทั้งเมืองมาอยู่บนจานนี้ไม่พอหรอก ไม่ว่ามันจะใหญ่แค่ไหนก็ตาม เราจะทำยังไงดี
ถึงเวลาเรียกซูเปอร์วิงส์แล้วล่ะ
ซูเปอร์วิงส์
ซูเปอร์วิงส์เหรอ
เพื่อนสุดเจ๋งของฉันที่จะมาช่วยเมื่อไรก็ตามที่ต้องการพวกเขา เรียกฐานตอบด้วย
ฐานปฏิบัติการเกิดอะไรขึ้นล่ะเจ๊
เราอยู่ในเบลเยียมจ้ะจูสเรากำลังลอยอยู่บนแม่น้ำแป้งทำขนมที่กำลังจะท่วมมิดเมือง
จริงเหรอ โอเค ฉันจะส่งความช่วยเหลือไปให้ ดอนนี่ เจคกับทอดอยู่ที่เบลเยียม และพวกเขาติดแงกอยู่บนคลื่นแป้งวอฟเฟิล
โอ้ ระวังระวังโอ้
ว้าว
โอ้ย
เพื่อนซูเปอร์วิงส์ของนายอยู่ไหนล่ะ
เออ
โอ้
เจษ
โอ้ยเออนั่นดอนนี่ ทุกอย่างจะต้องเรียบร้อย
ดอนนี่แปลงร่าง ฉันไม่เป็นไรแค่มึนนิดหน่อยเท่านั้น
ระวังดอนนี่แป้งทำขนมกำลังไหลไปทางนายแล้ว
ไม่ต้องห่วงนะฉันแก้ปัญหาสายน้ำที่กำลังเชี่ยวกรากด้วยกล่องเครื่องมือสุดพิเศษของฉัน เครื่องดูดแป้งของฉัน โอ้ไม่เครื่องดูดแป้งของฉันมันเล็กเกินไป
เจสปีด
ให้ตายสิขอบใจนะ
ดอนนี่บอกแล้วไงว่าเครื่องดูดนั้นใช้ไม่ได้
ป๊อปเปอร์วิลส์
ฉันรู้วิธีแก้ไขเหตุการณ์แป้งไหลล้นนี่จะต้องใช้เครื่องผสมวาฟเฟิลยักษ์ของฉัน
ยอดเลย พร้อมกับสายยางพลังดูดพิเศษของผมและตัวกรองและขัดเพื่อทำให้แป้งสะอาดจะได้เอาไปอบและกินได้อย่างปลอดภัย
นี่ก็มาผสมแป้งกัน
ปฏิบัติการดูด
มันได้ผล
เย้
เย้ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> เป็นเพราะ Super Wings แท้ๆ เมืองของเราจึงกลับมาเป็นปกติ และตอนนี้ถึงเวลาทำงานใหญ่แล้วล่ะ
อ๋อ โอ้โห วาฟเฟิลอันเบอเริ่มเลย
ทำการราดช็อกโกแลต
และโรยน้ำตาลผง เจดเธอวางสตรอเบอรี่ลงไปได้ไหม
ฮะ อืมฮะ
ขอประกาศอย่างเป็นทางการว่านี่คือวาฟเฟิลที่ใหญ่ที่สุดในโลก
โอ้ยตายกันแล้ว อร่อย
โอ้เรากลับกันเถอะ
กลับนะ
ซุปเปอร์วิง
บายบาย
ส่งของเรียบร้อยแล้วเจอกันนะ